วัติประชาชนนั้นทำให้ประชาชนดีขึ้น
กลับ
ไม่ใช่รัฐประหารนะ
ฮะ
คุณสนธิยังบอกไปบอกว่า เราจะต้องเอารัฐบาลนี้ออกไป
กลับ
การปกป้อง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสิทธิของประชาชนตามรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดสิบนะฮะ ถ้ารู้ว่าตรงไหนมีการทุจริตคอร์รัปชันหรืออะไรนะประชาชนปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้
กลับ
คำว่าปฏิวัติเนี่ยจริงๆเมืองไทยเนี่ยอาจจะมีแค่สองสี่เจ็ดห้าแต่ถ้าความเข้าใจเนี่ยคือยึดอำนาจ
กลับ อืม
สถานะคุณสนธิเนี่ยเคยยึดอำนาจท่านทักษิณโดยการตั้งแต่สี่แปด
ฮะ
เมืองไทยรายสัปดาห์มาสี่เก้าจนมีการยึดอำนาจคบคเป็นคมช
ครับ
สถานะคุณสนธินี่ไม่เหมือนกับบุคคลทั่วไป
ท่านผู้ชมครับตอบโจทย์สนทนาต่อเนื่องมาเป็นวันที่สามจากเรื่องคดีของคุณทักษิณชินวัตรคดีของคุณสนธิลิ้มทองกุลวันนี้จะคุยเรื่องความยุติธรรมคุณสุวัฒน์ครับตกลงประเทศนี้ใครเส้นใหญ่กันแน่คุณทักษิณก็ไม่ต้องติดคุกคุณสนธิก็ไม่ต้องติดคุกตกลงคุณทักษิณคุณสนธิใครเส้นใหญ่กว่ากันฮะ
เอ่อต้องตอบว่าคุณสนธิเนี่ยไม่มีเส้น
กลับ
เพราะว่าขณะนี้เนี่ยคุณสนธิมีคำพิพากษาที่จำคุกแล้ว คดีคุณภูมิธรรมเนี่ยนะฮะ
กลับ
ศาลชั้นต้นจำคุกสามปีคุณอุดมมั่งมีดีเนี่ยที่ขึ้นเวทีเสื้อแดงเนี่ยเป็นคนจำ
ฮะ กลับ
สามปี ศาลอุทธรณ์แก้เหลือหกเดือน
กลับ
แต่ก็ไม่รอ อันนั้นฎีกาอยู่
ครับ
อีกคดีหนึ่งคุณนพดลปัทมะฟ้อง ก็จำคุกหกเดือน ศาลอุทธรณ์ลดเหลือสามเดือนก็ไม่รออยู่ศาลฎีกา
กลับ กลับ
อีกเรื่องหนึ่ง คุณเก่งกาจ ฟ้องจำคุกหนึ่งปี ก็ไม่รอศาลอุทธรณ์ก็ ลดเหลือหกเดือนไม่รอผมยื่นฎีกาอยู่เพราะฉะนั้นคุณสนธิมีคดีอยู่สามเรื่องอยู่ศาลฎีกา
กลับ
นะครับ จึงตอบได้ว่าไม่มีเส้น
ฮะ
ถ้ามีเส้นไม่ติดคุก
กลับ
นะและไม่รวมศาลอุทธรณ์ศาลชั้นต้นและคดีผู้ก่อการร้ายเนี่ย
ฮะ
วันที่สิบ วันที่ ยี่สิบนี้ อัยการนัดจะส่งฟ้องคุณเนวินฟ้องคดีหนึ่งทักษิณฟ้องคดีหนึ่งหมิ่นประมาท
กลับ
แล้วก็ดีบุกทำเนียบ
ฮะ
นะบุกสุวรรณภูมิบุกดอนเมือง ก็จะฟ้องอวันที่ยี่สิบธันวาคมยี่สิบพฤศจิกากับยี่สิบธันวาก็อีกสองดอก แล้วก็ ยี่สิบสองของคุณคารมอีกหนึ่งดอก
กลับ
เพราะนั้นถ้าคนมีเส้นไม่โดนอย่างนี้
กลับ
แต่คุณทักษิณเนี่ยมีเส้น
ฮะ
แล้วเราต้องยอมรับว่า รัฐบาลคุณปูนี่ ยิ่งลักษณ์นี่นะฮะ เธอหาเสียงแค่สี่สิบห้าวันได้มาเป็นนายก
กลับ
แล้วบัดนี้เนี่ย เวลาจะปรับครม.เนี่ยคุณพิญโยเคยเห็นมีใครมีข่าวไหมใครวิ่งไปบ้านคุณปู นู่นไปฮ่องกง
ฮะ
ขนาดท่าขี้เหล็กไปรอกันเป็นแถวเลยคุณทักษิณไม่มาเท่านั้นเองอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ ดูไบเอ่ยอะไรเอ่ยทุกคนล้วนยอมรับแม้แต่คุณบรรหาร ท่านนายกท่านสบายดีเหรอ
อืม
เออมาฮ่องกงบอกด้วยนะอ่าก็คือทุกคนจะไปหาที่นั่นทั้งหมด
ฮะ ครับ
ถ้าใครนะ ยังกินข้าวอยู่นะยังกินข้าวอยู่นะไม่ได้กินหญ้านะ
ครับ ฮะ
และเชื่อว่าคุณทักษิณไม่ได้อยู่เบื้องหลังของรัฐบาลนี้เนี่ยนะคนนั้น แบบ ไม่มีวิชั่นทางการเมืองเลย
ครับ
คือไม่เปิดตามองดูว่า สิ่งที่เราควรเชื่อนั้นหลักกาลามสูตรนะอย่าเชื่อเพราะเขาบอกเราอย่าเชื่อเพราะว่าเขาเป็นครูอาจารย์เชื่อเป็นเพราะแม่ต้องเชื่อด้วยมันสมอง
ครับ
สิ่งที่ตาเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เห็นด้วยตาคุณยิ่งลักษณ์นี่เป็นนายกแต่เบื้องหลังเนี่ยทำไมคุณทักษิณวิ่งไป คุยกับพม่าก่อน
อืม
และทำไมออกข่าวมาก่อนว่าท่าเรือน้ำลึกทวาย
ครับ
ไทยจะไปพัฒนาให้แล้วคุณยิ่งลักษณ์ค่อยตามไป แล้วเป็นที่รู้กันหมดอ่ะคุณทักษิณโฟนอินมาในกี่ครั้ง
อืม
พี่น้อง คิดถึงพี่น้องแย่แล้ววันใดเสียงปืนแตกผมจะไปนำพี่น้องนะพี่น้องช่วยพาผมกลับบ้านที ก็ใครไปห้ามให้คุณมาแล้ว
อืม
แล้วคุณทักษิณเนี่ยนะฮะ ทำไมถึงเรียกมีเส้น
ครับ
คุณพิญโยครับ ถามท่านคารมกันนะ นักโทษเนี่ยนะเมื่อเป็นนักโทษแล้วนะ เขาคุณไม่มีสิทธิ์ออกนอกประเทศเลยนะประกันตัวเนี่ยเขา ศาลจะมีคำสั่งข้อกำหนดไว้ห้ามออกนอกประเทศ
ครับ
คุณทักษิณสามารถหนีไปนอกประเทศได้ คุณทักษิณถูกคุณกสิทธิ์เพิกถอนพาสปอร์ตคุทูตพาสปอร์ตไอ้สีเลือดหมูพาสปอร์ตหมดทุกฉบับเลยเนื่องจากเป็นนักโทษหนีคดี
อืม ฮะ
คุณปึ้งอ่ะหรือที่เรียกว่าอ้ายปึ้งอ่ะ
ฮะ
นะอ้ายภาษาเหนือเนี่ยนะอ้ายปึ้งเนี่ยสามารถเอาพาสปอร์ตไปคืนคุณทักษิณได้อ่ะ
อืม
คุณพิญโยเวลาคุณจะทำพาสปอร์ตนี่คุณต้องไปกระทรวงการต่างประเทศใช่ไหม
ครับ
คุณต้องยื่นคำร้องใช่ไหมคุณต้องเซ็นใช่ไหม
ครับ ฮะ
แล้วเขาก็ต้องตรวจประวัติคุณใช่ไหมว่ามีประวัติอะไรหรือไม่พิมพ์มือเสร็จเรียบร้อยก็ออกพาสปอร์ตให้
ครับ
คุณทักษิณไม่ต้องทำเลย
อืม
มีคนวิ่งเอาไปให้เมืองนอก
ฮะ
แล้วก็มีมีคนติดต่อให้เสร็จว่าจะเข้าอเมริกาจะเข้าอังกฤษเข้าญี่ปุ่นนะนะ อ้ายปึ้งเนี่ยนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคราวนี้จึงได้ขยับมาได้ดีไง
อืม
งานเข้าตา
ครับ
งานเข้าตาเลย
อืม
ทั้งๆที่ภาษาอังกฤษแกก็ใช้ไม่ได้เรื่อง
ฮะ
ผมยังสงสัยแกเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศยังไง
ครับ
นะฮะ
ครับ
ทีนี้พอหวนกลับมาตรงนี้ว่าคุณทักษิณ จากวันหนึ่งที่เข้าอเมริกาไม่ได้วันหนึ่งเข้าอังกฤษไม่ได้ วันหนึ่งเข้าญี่ปุ่นไม่ได้
อืม
วันหนึ่งเข้าจีนไม่ได้บัดนี้คุณทักษิณสามารถไปไหนมาไหนได้หมดละ และไปไหนมาไหนนะคุณปิญโยคุณปิญโยเคยไปหาเขานี่ที่ดูไบอ่ะอ่า
ครับ
เขาไปที่ไหนเนี่ยเชื่อไหมทูตเนี่ยไปรอเขา
อืม
take care เหมือนแขก วี ไอ พี เลย
ครับ
เพราะฉะนั้น คุณทักษิณมีเส้นแน่และคุณทักษิณ คือผู้อยู่เบื้องหลังของรัฐบาลนี้
ครับ
รัฐบาลนี้ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลสมัครสุนทรเวช กกตมีมติชี้ชัดเลยนะฮะ
ฮะ
รัฐบาลของสมัครสุนทรเวชเป็น นอมินี ของคุณทักษิณ
กลับ
นะฮะ พอมาคุณสมชาย ยังไม่ได้ทันเข้าบริหารประเทศเลยพันธมิตรไล่
กลับ
ไหนสุดก็ไปแล้วมาคุณยิ่งลักษณ์
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ม็อบที่มีเส้นจริงๆก็คือ ม็อบของพวกเสื้อแดง
กลับ
สามารถเผาบ้านเผาเมืองได้ แล้วก็สามารถยิงทหารตายได้ แล้วก็ได้ เจ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท
กลับ
แล้วก็ไปฟ้องคดีที่ศาลแพ่งไว้ ไม่ถอนนะ
ฮะ
ยังไม่ถอนฟ้องที่ศาลแพ่งนะ
อืม
ฟ้องแค่คนหนึ่งไม่เกินสองล้าน
กลับ
ฟ้องไม่เกินสองล้านแต่รัฐบาลจ่าย เจ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น
กลับ
โดยไม่มีกฎหมายใดรองรับเลย
ฮะ
มีแต่มติครม.เท่านั้นเองนะฮะ นี่เราต้องมาดูอย่างนี้ว่า ผู้พิพากษาเนี่ยเวลาจะตัดสินความเนี่ยต้องตัดสินภายในกรอบของกฎหมายถูกไหม
กลับ
คือวิแพ่งวิทยาประมวลกฎหมายแพ่งประมวลกฎหมายอาญาพรบอะไรต่างๆรัฐบาลนี้บอกว่าเยียวยาคนเสื้อแดง คนไหนตาย เจ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทให้ไปเลย มีกฎหมายอะไรรองรับมานอกจากมติครม.
อืม
ตอนนี้เนี่ยปปช.เขารับลูกแล้วนะกำลังสอบเรื่องนี้อยู่ ถ้าปปช.ชี้มูลเนี่ยรัฐบาลนี้ก็ไป
กลับ
นะฮะ ดังนั้นที่พูดมาทั้งหมดชี้ให้เห็นว่าคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นน้องสาว ซึ่งไม่มีความรู้นะฮะ ยา ยายายาแพรก
กลับ
นะฮะยาแฝกเป็นยาแพรกถนนคอนกรีดอะไรเนี่ยนะฮะ ผู้ภาษาอังกฤษ overcome welcome เป็น overcome อะไรนะฮะแล้วเป็นนายกได้ ลำพังคุณยิ่งลักษณ์มาไม่ถึงวันนี้หรอกถ้าไปดูเทปเก่านะตอนคุณทักษิณ ถูกคำพิพากษาจำคุกคุณหญิงอ้อเนี่ยนะฮะ
กลับ
คุณยิ่งลักษณ์นั่งข้างซ้ายมือ
ฮะ
นั่งหน้าตอนนั้นยังไม่สวยขนาดเนี้ย
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าใครบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ใช่ นอมินีของคุณทักษิณไม่ใช่ตัวแทนเชิด
กลับ
และรัฐบาลนี้สามารถคิดเองทำเองได้โดยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะฮะ ต้องอมโบสถ์อีกสิบโบสถ์มา
ฮะ
ผมก็ไม่เชื่อและผมไม่มีทางเชื่อเลย
กลับ กลับเอาแล้วครับคุณคารมฮะ
ครับ
ครับ
ตกลงใครเส้นใหญ่กว่ากันใครเป็นนอมินีใครยี่สิบห้าประเด็นได้ไหมที่คุณสุวัสดิ์เปิดมาเนี่ยเชิญฮะ
โอ้เยอะมากเยอะมากฮะคือเรื่องเรื่องม็อบกับเรื่องคุณสนธิคนละส่วนกัน
กลับ
เรื่องม็อบนี่ต้องยืนยันว่าม็อบมีเส้นคือม็อบพันธมิตร
กลับ
ม็อบพันธมิตรยึดทำเนียบนี่สามร้อยกว่าวัน
ฮะ
ถูกไหมฮะ พลตรีจำลองคุณสนธิอยู่
ร้อยแปดสิบสาม
เออร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบสามวันนับนับผิดฮะแล้วก็
กลับ
ยึดสนามบินสุวรรณภูมิ
ฮะ
ยึดสนามบินดอนเมืองวันนี้ยังไม่ฟ้องศาล
ครับ อืม
แต่ม็อบของนปชเนี่ยนะฮะ ยึดที่ราชดำเนินอ่าแล้วก็ยึดที่สี่แยกราชประสงค์
เยอะ
คดีจะสืบแล้ว
คอกวัว
ครับ
อ่า คอกวัวด้วยราชประสงค์ด้วย
คอกวัวราชประสงค์สตรีวิทย์
คดีจะฟ้องแล้ว
ครับ
ประเด็นก็คือว่า เรื่องท่านทักษิณเนี่ยกับเรื่องนปชเนี่ยต้องแยกกัน
ครับ
ท่านทักษิณที่บอกว่า ไม่ต้องมาโดน โทษคุณสนธิยังมีคดีในศาลฎีกาถูกไหมฮะแล้วแล้วก็สามเรื่องแล้วก็
สามเรื่อง เสาทรอีกเยอะแยะ
แต่ว่าอย่าลืมว่ายังไม่ตัดสินศาลฎีกา
ครับ
ซึ่งอาจจะรอการลงโทษก็ได้ซึ่งไม่แน่เราเราเป็นทนายเราก็คาดเดาได้เป็นไปได้หมดและตราบใดที่คดีไม่สิ้นสุดต้องถือว่ามีโอกาสแล้วท่านสุวัจน์ก็มีฝีมืออยู่
ครับ
คำว่ามีเส้นเนี่ยท่านทักษิณมีเส้น เฉพาะเวลาที่ราษฎรและสังคมโลกเขาให้โอกาส
อืม ฮะ
แต่ท่านสนธิเนี่ยมีเส้นในขบวนการทางกฎหมายที่เห็นชัดเจนเหลือเกิน การปิดล้อมสมัยที่ท่านนายกสมชาย
ครับ
ถูกไหมฮะจนถูกปปช ชี้มูล
อืม
ถูกไหมฮะ ก็คือม็อบซึ่ง ท้าทายตำรวจแล้วก็ดูแคลนตำรวจมากแล้วก็มีทหารมาช่วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ที่เราเห็น
ไม่มีไม่มี
อันนี้ที่เราเห็น
เจ็ดตุลาห้าหนึ่ง
อ่าเจ็ดตุลาห้าหนึ่งขับรถชนตำรวจ
ปิดล้อมที่หน้ารัฐสภา
ที่หน้ารัฐสภาประเด็นก็คือว่าม็อบพวกนี้โดนปล่อยตัวชั่วคราวหมด
ครับ ฮะ อืม
อาจจะเป็นเทคนิคการทำดีของท่านสุวัจน์ที่เวลามีหมายก็มอบตัว
คือคือคือคดีเนี่ยคือคดีกบฏไง
เข้าใจฮะเข้าใจ
ที่ตั้งว่า
อ่า
เป็นกบฏแล้วศาลบอกว่าไม่ใช่
แล้วถอน ไม่ใช่ข้อหา
ครับ
คุณตั้งเลื่อนลอยคุณมั่ว
เบากว่า
ครับอ่ะเชิญต่อครับ
อ่าเบากว่า
เชิญนะเชิญ
ครับ
ประเด็นก็คือว่าคดีพวกนี้ถูกปล่อยตัวพันธมิตรถูกปล่อยตัวขึ้นเวทีเลย
ครับ ฮะ
คุณจตุพรถูกปล่อยตัวหลายคนถูกปล่อยตัวถูกเงื่อนไขหมด
อืม
คำว่าเส้นนี่คือระบบอุปถัมภ์เนี่ยอยู่กับฝั่งคุณสนธิแน่นอน
ครับ
คุณสนธิพลเอกบุญเลิศจึงกล้าพูดเอาเวลาชุมนุมมาเป็นเก้าเวลาเก้านาฬิกาหนึ่งนาทีคุณสนธิถึงบอกว่าทหารต้องฟังคำสั่งเขาเขาใหญ่โตเขาเชื่อมโยงองค์กรนั้นสถาบันนั้นสถาบันนี้อันนี้คือเส้นของคุณสนธิส่วนท่านทักษิณเนี่ยที่มีคนไปนะฮะไปต่างประเทศไปพบนี่เป็นเรื่องความเคารพส่วนตัวแต่ผมไม่โต้แย้งเรื่องว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์รัฐบาลพลังประชาชนผมก็ตรงไปตรงมาว่าสืบทอดเจตนารมณ์จากคุณทักษิณแล้วท่านทักษิณนี่ยึด
ครับ
อุดมการณ์ให้ประชาชนนี่เขาชอบได้วันนี้ต้องชัดว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าท่านทักษิณไม่สามารถ มีอะไรที่ไปขายกับประชาชนได้แล้วก็เป็นประโยชน์กับประชาชนเขาจะไม่อบอุ่นขนาดนี้
ฮะ อืม
เพราะยังไม่มีนายกคนไหนที่โดนยึดอำนาจแล้วอยู่นานขนาดนี้
ฮะ
ท่านพลเอกชาติชายก็ไปไม่กี่ปีก็เสียชีวิตแล้วก็กลับมาไม่ได้เลยแต่วันนี้น่าคิดเหมือนกันว่า สิ่งที่คุณทักษิณทำอยู่นี่ท่านนายกทักษิณทำอยู่นี่ทำไมประชาคมโลกทำไมทูตต้องไปพี่นอกพี่เทาถูกไหมฮะทำไมพาสปอร์ตจึงไปมีพาสปอร์ตของต่างประเทศได้
ครับ
ถ้าไม่มีคุณความดีหรือมีความคิดที่ดีหรือสามารถที่จะมีคุณสมบัติให้ต่างประเทศเขายอมรับได้อันนี้ที่เป็นเรื่องน่าคิด แต่คุณสนธินี่ต้องอย่าลืมว่าสถานะต่างกับจากท่านทักษิณคุณสนธินี่มาโดยไม่มีที่มาจากประชาชนรองรับ
ครับ
แต่คุณทักษิณนี่ประชาชนเลือกเข้ามาแล้วทหารมายึดอำนาจเขาแต่ฝั่งคุณสนธิ ยุยงให้ทหารยึดอำนาจอันนี้ชัดนะฮะ
ครับ ฮะ
มันสอดคล้องกับคดีเดิมว่าปีสี่เก้า คนจะตีกันทหารต้องออกมาเรียกร้องให้ทหารออกมาหลังจากนั้นคุณสนธิก็มีบทบาทเอาแมลงสาบมาวันนี้เขาถึงบอกอย่าให้แมลงสาบตีกินก็คือพรรคประชาธิปัตย์
ครับ อืม ฮะ
แต่ก่อนก็โอเคกับพรรคประชาธิปัตย์
อืม
เพราะฉะนั้นผมจึงยืนยันว่าวันนี้ คนเสื้อแดงที่ติดคุกนี่ติดคุกมากกว่า
ครับ
ส่วนคนเสื้อเหลืองนะฮะจริงๆคนเสื้อเหลืองก็คือคนไทยแต่ถ้าบอกว่าพันธมิตรเนี่ยพันธมิตรได้รับโอกาสจากกระบวนการยุติธรรมมากกว่า
ครับ อืม ฮะ
แต่เราไม่อยากจะบอกว่ากระบวนการยุติธรรมเนี้ย มันเป็นธรรมหรือเปล่า
ครับ
แต่กระบวนกระบวนการยุติธรรมนี้ยังถือว่า ไม่ตรงไปตรงมากับกลุ่มสองกลุ่มนี้
ครับ ครับ
จะเห็นว่า ทำไมคนเสื้อแดงประกันตัวกว่าจะได้นานมากคดีเล็กๆน้อยคดีฝ่าฝืนพรกทำไมคดีชนตำรวจจึงรอการลงโทษ
ครับ
ถูกไหมฮะบอกว่าบันดาลโทสะเพราะเหตุว่ามีแก๊สน้ำตาเข้าตา ประเด็นตรงนี้แหละครับที่สังคมต้องถาม
ครับ
ผมอยากจะเรียนอย่างนี้จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รับรู้ในสังคม จะดูว่าม็อบไหนมีเส้นหรือเปล่าเนี่ย ท่านต้องย้อนกลับไปตอนที่พันธมิตรยึดทำเนียบขณะสถานการณ์ตึงเครียดมากยึดสุวรรณภูมิเสียหายกี่แสนล้าน
ครับ
เราไม่บอกว่าการยึดราชประสงค์เนี่ยก็มีความเสียหายเกิดขึ้นแต่เรื่องเผาบ้านเผาเมืองเนี่ยวันนี้คดียกฟ้องมากมากมายคดีเผาเซ็นทรัลเวิลด์คดีแบงก์กรุงเทพยกฟ้องหลายส่วนซึ่งผมไม่ได้ทำนะฮะผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มคดีพวกนี้แต่ผมรับรู้
ฮะ
เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าม็อบมีเส้นไม่มีเส้นนี่ม็อบเสื้อแดงไม่เคยมีเส้น
ครับ
จะเห็นได้ชัดว่าคดีเผาศาลากลางเนี่ยติดคุกกันแทบทุกจังหวัด จะไม่เห็นพันธมิตรถูกติดคุกเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะแทบจะไม่ได้ยิน
ครับ ฮะ
แล้ววันนี้เฉพาะคดีที่เอามาชั่งน้ำหนักกันชัดเจนคดียึดทำเนียบยึดสนามบินกับคดีปิดสี่แยกราชประสงค์เนี่ยนะฮะที่บอกว่ามีการเผาบ้านเผาเมืองเนี่ยต่างกันชัดเจน
ครับ
สองคดีนี้ แกนนำนี่ก็อยู่จำนวนด้วยใกล้ๆกันแต่ปรากฏว่าแกนนำอีกฝั่งหนึ่งยังไม่ถูกฟ้อง
ครับ
ลอยนวลท่านพลตรีจำลอง
ฮะ
ท่านสนธิท่านพิภพ ทุกทุกคนนี่ยังยังสบายดี
ครับ
ยังสามารถไปไหนยังมาสามารถมาก่อเรื่องอีกนะฮะก่อเรื่องอยู่ที่จะแค่แข็งประเทศที่จะเอาคนมาล้านคน
ฮะ ฮะ
สิทธิ์ของประชาชนมาชุมนุมนี่ผมไม่ว่าแต่การที่จะมาทำให้กระบวนการซึ่งซึ่งซึ่งมันกำลังจะไปได้ดีผมไม่ทราบว่าท่านยิ่งลักษณ์จะเก่งหรือเปล่าแต่ท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยทำให้คนอย่าลืมว่าทุกประเทศพยายามจะเข้ามาหาประเทศเราทุกวันนี้ ดีกว่า นายกบางคนซึ่งทะเลาะกับเขาเพื่อนบ้านไปทุกทุก ทุกประเทศนะซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับพรรคพันธมิตรเพราะไม่ใช่พรรคพันธมิตร
ครับ ครับ ฮะ
แต่ต้องยอมรับว่าพรรคประชาธิปัตย์ถ้าไม่มีพันธมิตรนี่คุณขึ้นมาเป็นรัฐบาลไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเส้นจริงๆเนี่ย คุณสนธินี่มีเส้นไม่พอยังสร้างเส้นให้คนอื่นอีก
ครับ
ถ้าไม่มีพันธมิตรคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกไม่ได้เป็นเด็กดีก็ก็ชัดเจนอยู่
ครับ ฮะ ครับ
ยังไม่พอนะฮะว่าเราต้องยอมรับว่าคุณสนธิ ชอบอ้างสถาบัน
ฮะ
ไม่ว่าจะเสื้อเหลือง ไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์นี่อยู่เหนือการเมือง
ครับ
ตามรัฐธรรมนูญผมไม่อยากให้เอามายุ่งเกี่ยวแล้ววันนี้ก็ชัดเจนว่า ถ้าบอกว่าทางฝั่งเสื้อแดงจับช่วงทำไมเสื้อแดงติดคุก
ฮะ
ใช่ไหมฝั่งเสื้อเหลืองผมยอมรับว่าคดีมีคดีที่คุณสนธิถูกกล่าวหาแล้วก็หลุด
ครับ
อันนั้นเป็นมุมมองทางกฎหมายซึ่งซึ่งเราเข้าใจอยู่แต่วันนี้เส้นใหญ่จริงๆก็คือพันธมิตร
ครับเอาละครับ
คุณสนธิเป็นหัวขบวน
ครับเอาละครับคุณสุวัฒน์เอาประเด็นต่อเนื่องนิดหน่อยครับ
คือถ้าเราไล่ย้อนเลยนะ
ครับ
การที่บังเละเนี่ยนะฮะมายึดอำนาจเมื่อกันยาสี่เก้าเนี่ย
ฟังเละ
ครับ
เราไม่เกี่ยวเลยนะ
ฮะ
ผมยืนยันเลยนะผมเนี่ยเป็นทนาย
ครับ
ของพันธมิตรเนี่ย พันธมิตรเขาจะชุมนุมอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับการยึดอำนาจเลย
อืม
เราไม่เคยสนับสนุน
ครับ
และก็อยากจะฝากท่านคารมนะเสอ้ายกับกลุ่มพันธมิตรนั้น พันธมิตรออกคำแถลงแจ้งชัดแล้ว
ครับ
ว่าไม่เข้าร่วม
อืม
ให้กำลังใจเสอ้ายเท่านั้น
อืม
เพราะเราไม่รู้ว่าถ้าเสอ้ายเอาคุณยิ่งลักษณ์ลง ลงไปแล้วใครจะขึ้นมาแทน
ฮะ
นะ พันธมิตรเขาใช้คำค่อนข้างจะแรงหน่อย
ครับ
นะแต่เขาใช้คำนี้ผมไม่รู้ใช้คำไหนเขาบอกถ้าอับปีไปจากไรมาเขาก็ไม่เอา
ฮะ อืมครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าไม่มีพันแกนนำพันธมิตรขึ้นเวทีเสียอ้ายเลย
ครับ
เวทีเสียอ้ายก็มีหมอตุลนั่นคือประชาธิปัตย์ถูกไหมฮะ
อืม
คุณติ้งต่าง
อืม
อืม
พวกนั้นนะนะ
ปฐมพงษ์ใช่ไหม
อ่าพวกนั้นประชาธิปัตย์ทางนั้นที่ขึ้นอยู่นะฮะ
อ่า
ฮะ
ทีนิวถ่ายทอดเห็นไหมฮะ
ฮะ
อ่า
ถ่ายประชาธิปัตย์ถูกไหมฮะ
อืม ฮะ
สำราญรอดเพชรขึ้นเป็นพิธีกรตอนนี้ก็ไปอยู่ประชาธิปัตย์
อืม ฮะ ครับ
ดังนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวกับพันธมิตรนะฮะขอยืนยันเลยว่าการเดินของเสอ้ายกับพันธมิตรนั้นชัดเจนว่า
ครับ
เอ่อวัตถุประสงค์ไม่ใช่ร่วมกัน แต่มองเห็นว่าปัญหาของชาติรัฐบาลนี้คือปัญหาชาตินั้นสิ่งที่มองตรงกัน
ครับ
ดังนั้นกรุณาอย่าบอกว่าพันธมิตรเนี่ยเป็นเป็นคนไปบอกให้เขามา มายึดอำนาจ
ครับ
แล้วอยากจะเรียนให้ทราบว่าขณะนี้เนี่ยนะ ท่านผบ.ทบ.คนปัจจุบันนี้นะฮะ ท่านบอกแล้วนะฮะท่านบอกว่าอย่าให้ทหารไปร่วมกับเสอ้าย
อืม
แม้กระทั่งวันหยุด
ครับ
ห้าม
ฮะ
เห็นไหมฮะ หมายความว่าท่านฟังคุณสุกัมพลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ครับ
และคุณประยุทธ์เนี่ยเดินตามคุณยิ่งลักษณ์ขุดลอกของต้อยต้อยต้อยตอนเนี้ยโถ
อืม ฮะ
คุณไม่ต้องไปกลัวทหารปฏิวัติ
ครับ
ทหารไม่มีทางปฏิวัติเด็ดขาดนะ
ครับ
ทหารกำลังนิดกำลัง happy นะฮะ งบประมาณลงภาคใต้สามจังหวัดภาคใต้นี่นะมหาศาลเพราะนั้นสามจังหวัดภาคใต้ไม่มีทางแก้ปัญหาได้
ครับ
เพราะถ้าแก้ถ้าปัญหามันจบงบประมาณก็ไม่ไป
ฮะ
คนไทยเนี่ยเขาไม่อยากแก้ปัญหาให้มันจบหรอก
เพราะว่า
จะได้หากินได้ทุกปีทุกปี
กลับ
ผมบอกได้เลยว่าประเทศนี้คอยดูนะฮะ
ฮะ
ประเทศที่จะต้องย่อยยับในอีกไม่นานจะเหมือนกับกรีก
กลับ กลับ
จะเหมือนกับสเปน
กลับ
หากยังดำเนินการนโยบายจำนำข้าวอยู่
ครับเอาเอา
เพราะจะสร้างหนี้มหาศาลเลยฮะ
กลับ คุณสุวัสดิ์สรุปตอนนี้เอาคุณคารมทิ้งท้ายเวลาจะหมดต้องเชิญฮะเชิญฮะ
ต้องสรุปครับ นะ คือเรื่องจำนำข้าว
กลับ
สิ่งที่ชาวนาเป็นประโยชน์จำนำข้าวนี้ได้ประโยชน์ที่สุดคือชาวนา
กลับ
คนที่เป็นเจ้าของข้าวแล้วได้เกวียนหนึ่งหมื่นห้าพันนี่เขาเขาเขาพอใจมาก
ฮะ กลับ
ส่วนที่ทำให้พ่อค้าคนกลางให้คนที่เคยได้ประโยชน์นี้เสียหายเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
กลับ
แต่ว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่รับถูกไหมฮะกล่าวหาก็กล่าวหาไปแต่ที่ผมอยากจะพูดก็คือว่าวันนี้ทหารเนี่ยเป็นคนกันที่จะทำการยึดอำนาจ
ฮะ อืม กลับ
วันนี้ที่ท่านผบ.ทบ.ไม่ยึดอำนาจนี่ถูกต้องแล้ว
กลับ
แต่เราต้องเข้าใจซะก่อนว่าเบื้องหลังของเสอ้ายเนี่ย
ฮะ
ผมเชื่อว่าเสอ้ายแกก็ตาลอยๆแกก็ไม่รู้ว่าม็อบที่จะมาช่วยแกคือใคร
กลับ อืม
เห็นสอดคล้องว่าส่วนหนึ่งผมก็เชื่อว่าพันธมิตรอยู่ในกลุ่มนี้เราจะพูดได้เหรือว่าท่านพลนารวตีประสงค์เนี่ย
กลับ
ไม่มีไม่รู้เห็นกับพันธมิตร
อืม
พลเอกปฐมพงศ์เคยขึ้นเวทีพันธมิตรแน่นอน
กลับ
หมอตุลเสื้อหลากสีก็คือพันธมิตรบางส่วน
กลับ
วันนี้เพียงแต่คุณสนธิวันนี้ก็ก็ก็อาจจะขายไม่ได้เต็มที่
ฮะ
อาจจะเคลื่อนไม่ได้เต็มที่
กลับ
วันนี้จึงอาจจะอาจจะนะฮะ แตะมือข้างหลังอยู่เขาเรียกว่าผู้สนับสนุน
ฮะ
พวกนี้ก็มีความผิดนะ
กลับ
ต้องเรียนไว้ก่อนเฉพาะคนที่มุ่งร้ายจะมาล้มล้างรัฐบาลท่านยิ่งลักษณ์จะเก่งหรือไม่เก่งก็แล้วแต่แต่มาจากประชาชน
กลับ
วันนี้นโยบายว่าจะเรื่องรถคันแรกนโยบายอื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ออกสู่ประชาชน
กลับ
คราวนี้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยถ้าไม่ดีเนี่ยก็ต้องปล่อยให้ไป
อืม
การจับจ้วงที่ท่านสุวัจน์พูดพี่สุวัจน์พูดนี่ผมเห็นว่าต้องดำเนินการอย่างเต็มที่
อืม
กลับ
แล้วจับให้ติดคุกให้หมด
อืม
ใช่
เพราะว่ากฎหมายเขียนไว้ชัด
ฮะ
ทั้งกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราแปดก็บอกว่าห้าม จ้วงจับหนึ่งร้อยสิบสองก็เขียน
จะ บุคคลใดจะละเมิดไม่ได้
กลับ
แล้ววันนี้มันก็ถูกดำเนินคดีชัดเจนไอ
ฮะ
ซี ที นะฮะถ้าไม่ดำเนินการก็ถือว่าละเว้น
อืม
แต่จริงๆการที่จะอ้างเอาสถาบันนี้มาเป็นประโยชน์ทางการเมืองกับตัวเองเนี่ย
กลับ
อันนี้ไม่เห็นด้วย
กลับ
ดึงของสูงมาเล่นด้วยเนี่ยผมไม่เห็นด้วยตั้งแต่ท่านสนธิใส่เสื้อเหลืองไม่เห็นด้วยตั้งแต่บอกว่าทำเพื่อพระเจ้าอยู่หัว
อืม กลับ
ทหารคือทหารในพระเจ้าอยู่หัวรัฐบาลก็ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กลับ
วันที่เสอ้ายออกมาแม้ว่าท่านสุวัจน์จะบอกว่าเสอ้ายกับทางธนมิตรคนละกลุ่ม
กลับ
วันที่เสอ้ายออกมายี่สิบแปดนี่
ฮะ
ก่อนหน้านั้นไม่กี่วันนะรู้สึกจะปลดเกล้าครม.ชุดใหม่
กลับ
เพียงแต่ยังไม่ได้ถวายสัตย์ การที่บอกว่าจะล้มรัฐบาลโดยที่เพิ่งจะเปลี่ยนรัฐมนตรีตั้งหลายคนเนี่ยก็น่าคิดเหมือนกันว่ากลุ่มนี้ ใครแน่ที่จับจ้วงสถาบัน
กลับ
ไม่เคารพสถาบัน
กลับ
สิ่งที่ผมสุดท้ายจะฝากนะฮะสุดท้ายเลยจริงๆคือว่าด้วยความเคารพเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องวันนี้
ฮะ
มันมีอยู่สองความคิดเผด็จการกับประชาชน
ครับ
จริงๆประเทศเราเนี่ยเราต้องมองต่างประเทศ ถ้าจะให้มันถูกต้องจริงๆวันนี้ประชาธิปไตยมันต้องสากล
ครับ
การที่จะมีความคิดแบบว่าประชาชนไทยมันไม่ฉลาดจริงๆเราต้องเทียบกับประเทศอื่นคนไทยนี่ไปเป็นสสสหรัฐก็มี
ครับ
วันนี้คนไทยเนี่ยเก่งแต่มามีการมองว่าคนไทยไม่เก่งโดยเอาระบบการยึดอำนาจพอโตมา
ครับ
พอท่านยิ่งลักษณ์กำลังจะบริหารได้ดีก็จะยึดอำนาจ
ครับ
ก็จะน็อกเอาท์ก็จะแค่แข็งซึ่งเรื่องนี้ผมก็เห็นตรงกับท่านสุวัสดิ์
อืม
ถ้ามีการยึดอำนาจครั้งนี้ ก็รับผิดชอบกันเอง
ครับ
ใครจะเป็นยังไงก็ต้องรู้กัน
ครับ
แล้วเราจะให้บ้านเมืองมันเกิดขึ้นโดยความรุนแรงหรือจะให้มันเปลี่ยนตามกระบวนการ
ครับคุณสุวัสดิ์ทิ้งท้ายสั้นๆหนึ่งนาทีฮะ
ผมจะบอกอย่างนี้ว่า ถ้าบอกว่าประเทศเราปกครองระบอบประชาธิปไตยในขณะนี้
ครับ
คำตอบคือไม่ใช่
ฮะ
มีสสคนไหนที่กล้าสาบานไหมไม่เคยซื้อเสียงเลย
อืม
บ้านเราเนี่ยนะฮะประชาธิปไตยสี่วินาที
ครับ
พอซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันแล้วพอเข้าไปหย่อนบัตรแล้วก็หมดเลยนะฮะ รัฐเขียนความมีส่วนร่วม participation เขาไว้เนี่ยนะไม่ได้นำมาใช้เลยนะฮะ
ครับ
รัฐธรรมนูญปีห้าสิบเขียนกฎหมายลูกประกอบ ท่านคารมรู้ดีไม่ยังไม่มีใครออกกฎหมายลูกประกอบเยอะแยะไปหมด
อืม ฮะ
นะฮะ ดังนั้นในประเทศเราขณะนี้ไม่ใช่การปกครองระบอบประชาธิปไตย
ครับ
แต่การปกครองโดยคณาธิปไตยโดยใช้เงินซื้อเข้ามา เมื่อใช้เงินซื้อเข้ามาแล้วไม่คำนึงถึงประโยชน์ของประชาชน การสร้างหนี้สาธารณะการที่เราจะมองเห็นว่าเนี่ยบุช
ครับ
บารักโอบามากำลังจะมาวันที่สิบแปด
ครับ
เขามาทำไม
อืม
เขาไม่ได้ชื่นชมคุณยิ่งลักษณ์เลยนะ
ฮะ
เดี๋ยวก็ไปโอเวอร์คัมกับเขาอีกนะฮะ
ครับ
เขามาเพื่อแหล่งก๊าซธรรมชาติเขามาเพื่อจะปิดกั้นจีน
ครับ
เขามาเสร็จเขาไม่ได้มาไทยอย่างเดียวเขาไปพม่าเขาไปเขมร
ฮะ ครับหนึ่งนาทีครับคุณคารมสรุปครับ
คือวันนี้ชัดเจน การที่รัฐบาลมาโดยชอบเนี่ยการเปลี่ยนแปลงโดยวิธีทางที่มันไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าจะได้รับการต่อต้านผมฝากคนไทย
ครับ
ให้คิดให้ดี วันนี้ถ้าจะเชื่อกลุ่มเสียอ้ายหรือเชื่อพันธมิตรแล้วแต่
ครับ
ถ้าต้องเปรียบเทียบว่ารัฐประหารแปดครั้งกบฏสิบสองครั้ง
อืม
ที่ผ่านมาตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเนี่ย ทำให้เราไม่มีรถไฟความเร็วสูงวันนี้ถ้ามีรถไฟความเร็วสูงไปต่างจังหวัดมาความเจริญจะกระจายถ้าการเมืองไม่เข้มแข็งสองปีทียึดอำนาจประชาธิปไตยเดินไปไม่ได้อาจจะมองว่าเอ่อเป็นกนาธิปไตยเรื่องนี้เรื่องต้องพัฒนาถามว่าซื้อเสียงไหมซื้อเสียงนั้นมีแต่ว่าซื้อเสียงทั้งหมดไม่ได้
ครับ
เราต้องพัฒนาจากสิ่งที่มันไม่ดีเราต้องค่อยๆพัฒนา
สรุปครับ
เราจะมาเอารัฐบาลซึ่งเขาเลือกตั้งเข้ามาแล้วบอกว่าอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว
กลับ
ต้องยึดอำนาจเลยอย่างเงี้ย
กลับ
มันไม่ถูกต้องแล้วทำให้ประเทศชาติมันล้าหลัง
กลับ กลับ
ผมไม่เห็นด้วยและต้องต่อต้านครับ
กลับ กลับหมดเวลาทั้งสองฝ่ายครับท่านผู้ชมและนี่คือตอบโจทย์ต่อเนื่องกันมาจันทร์อังคารพุธสามวันฟังแล้วคิดเองตัดสินใจเอาเองและนี่คือตอบโจทย์ในค่ำคืนนี้ครับแขกรับเชิญทั้งสองท่านผมพินโยไตรสุริยธรรมาลาไปก่อนสวัสดีครับ